ทัดดาวและพิมพิชยาคว้า MVP หลังพาทีมชัยชนะศึกวอลเลย์บอลลีกญี่ปุ่นปี สองพันยี่สิบสอง หลายคนคงรู้จักกันอย่างดีค่ะ สำหรับทัดดาวและพิมพิชยา สองดาวตบวอลเลย์บอลหญิงไทยที่สร้างผลงานให้กับวอลเลย์บอลไทยมาแล้วหลายนัด ล่าสุดในการแข่งขันวอลเลย์บอลวีลีก ดิวิชั่น หนึ่ง ประเทศญี่ปุ่น ฤดูกาลปี สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ซึ่ง เจ ที มาเวลัส รองแชมป์เก่าต้นสังกัดของแนนทัดดาวนึกแจ้ง เอาชนะโทเรแอโล สามต่อสอง เซต ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ ยี่สิบเก้าต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง และ สิบห้าต่อสิบสาม ค่ะ โดยเกมนี้ทัดดาวบอลเร็ววอลเลย์บอลหญิงไทย ได้โอกาสลงเล่นพร้อมโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม โดยการทำไปทั้งหมด สิบสอง คะแนน ซึ่งมาจากการตบไป เจ็ด บล็อก สี่ เสิร์ฟ หนึ่ง แต้ม คว้ารางวัล วี โอ เอ็ม หรือ MVP ไปครองค่ะ โดยทัดดาวเปิดเผยว่า โทเรแอโลเป็นทีมที่มีศักยภาพมาก สำหรับพวกเรายังมีข้อที่ต้องกลับไปแก้ไข เพื่อเก็บชัยชนะในเกมวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้อย่างแรกคือโฟกัสคือบล็อกเป็นพิเศษ ก่อนที่จะมาคือติวเข้าเรื่องบล็อกมาก ก็ดีใจที่วันนี้สามารถทำได้ ต้องขอขอบคุณสตาฟและเพื่อนร่วมทีมที่ช่วยทั้งนี้บีมพิชยาก๊กรัมที่คว้ารางวัล MVP มาครอง โดยการทำแต้ม สามสิบ แต้ม พาคุโรบะอควาเฟซี พลิกชนะวิกตอรินะฮิเมจิ สามต่อสอง เซต ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสามต่อยี่สิบเอ็ด ค่ะ หลังจบการแข่งขัน พิมพิชยาก็เปิดเผยว่า วันนี้ฉันมีความสุขมาก เพราะมันเป็นเกมแรกในบ้านของเรา ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้กัน และพรุ่งนี้เราจะทำให้ดีที่สุดค่ะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจากมุมข่าวค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานดารากอสซิปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ